โอ้หมอกลงเยอะเลย ฤดูท่องเที่ยวอิต่องที่ดีที่สุดคือหน้าฝนนะ หมอกมันจะมาแต่ถ้ามาหน้าหนาวพอแดดมาก็ร้อนร้อนนะ มาถึงฤดูแล้วที่รัก วันนี้อยากไป ถามว่าจะไป <laughs> จะมาดูอะไรอิต่องมีแต่หมู่บ้าน โอ้โห หมอก หมอกทั้งนั้นยินดีด้วยวันนี้คุณประสบความสำเร็จในการเที่ยวอิต่องแล้ว <laughs> ตอนมา19 ปีที่แล้วโอ้โหตอนกินนั่งกินข้าวโอ้โหหมอกฉุยๆเลยหมอกลอยผ่านหน้าตลอดเวลา ดีวันนี้วันไหนที่ฝนตกก็จะมีหมอกเยอะนะ อ๋อเรากำลังจะขึ้นปีล็อกจริงๆแล้ว โอเค โอ้ขับมาตั้งไกลจากทองผาภูมิเพิ่งขึ้นเองเหรอเรานึกว่าขึ้นนานแล้ว <laughs> เลี้ยวซ้าย3272ไปเลย เราจะไปโรงแรมเพียงหลวง3เมืองแร่ ขึ้นไปกิโล34กิโล ขึ้นไปเลยกับฝนปรอยๆ ชุ่มชื้นมากเลยเขียวชอุ่มต้อนรับฤดูฝน เอาเดินไปไหนกันคะ วันนี้วัน เดินไปวัดมาแน่ๆไม่ก็กำลังไปที่อื่นโอเคขึ้นเขากันสนุกเลย โอ้ชุ่มชื่นมาก เขียวเลยแล้วก็มีหมอกเป็นระยะระยะ
คนโอ้โห ทำไมคนเยอะบ้านพระมะขิม บ้านจีเป็นที่พักนะจะจอดข้างๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราเข้าไปในเมืองไปกินข้าวกันดีกว่าเมืองเขาเล็กๆแหละโอ้โหรถเลยเยอะ ใครๆก็อยากมาชมหมอกนะ โอ้โห แต่โอ้โห ธรรมชาติ สุดๆขึ้นไหนเนี่ยไปไหนไม่รู้ไปตามทางก่อนเข้าไปในเมืองด้านขวาค่ะ มาแล้วนี่เมืองก็ไฟสีเหลืองด้วย มีโดมอยู่โอ้โหหมอกเมืองในสายหมอก ตามทางไปเลยค่ะ โอ้โหเขาจอดรถกันเลยแล้วก็เดินเนี่ย คนเต็มเลยเหมือนที่นั่นเลยที่ไหนนะ หนูไม่เคยมาลูก ลองวนดูก่อนได้นะคะ ลองวนดูก่อนได้ ขับวนดูเมือง มีอะไรเอ่ย มองไม่เห็นนะคะนะอีตัง ภาษาอะไร ไปค่ะโอ้โห จำไม่ได้เลย จำไม่ได้เลยว่าเคยมานะเปลี่ยนไปเยอะ แต่ก่อนเรามาก็มาปลูกป่านอนเสร็จกินข้าวแล้วก็นั่งรถ วิวได้ไปปลูกป่านะกับที่บริษัท โอเคหาที่จอดกันเราเข้าไปจอดแล้ว โอ้มุมนี้สวยนะตรงยอดเขา พระกิ่งงามสาธุค่ะนิวันเข้าพรรษาสาธุนะคะ ที่จอดรถเนี่ยบ้านเพียงหลวง3โรงแรมของเราในวันนี้ ขึ้นไปจอดกันหาข้าวกิน ระวังระวังนะ
บ้านอิต่อง ค่ะเข้าไปกินข้าวกันดีกว่าโอ้โห คลึกครื้น แต่ก่อนขับมาตรงนี้จอดรถแถวนี้เลย10 ปีที่แล้วแล้วกัน โอ้โห ลมเย็น ลมเย็นผ่านมา
คุณก็คือด้วยกันนะ
อ๋อสวยเลยบ้าน บ้านสองชั้นชั้นหนึ่งและชั้นสอง ครัววิวสุดแดนครัว ไม่รู้ไม่แน่ใจ
เนี่ยสุดแดนนี่ไงอยู่สุดแดนป้าตุ๋ย
ครัวสุดแดนป้าตุ๋ยหรือเปล่าไม่รู้
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้ว่าที่นี่หรือเปล่าที่นี่ละมั้ง ฮะ โอเคหาร้านกินข้าวปะครัววิวสุดแดนกันขึ้นไป
มีภาพทุกภาค
ลมสีชมพูไปแล้วอ่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะอาจารย์ สนุกไหมคะ
ไม่
ทำไมล่ะคะ
ตกหนักเกิน
อะไรตกหนักคะ
น้องไหล
อ่ะคุณพี่คะเป็นไงบ้างคะ
ไม่
อ่ะ อาจารย์คะหยุดเล่นก่อนค่ะ อาจารย์อาจารย์
อาจารย์
อาหารมาแล้ว กุ้งสดสด กางเกงเฉพาะของที่นี่ใส่สีจาไม่กล้าเลยเท่าไหร่ไปดูที่ถามให้หน่อยลูกสีแดงสีแดงไม่เอาเหลือง อ้าวเสื้อเลยเหรอเหมืองปีล้อเสื้อนี่กางเกงตัวนี้น่ารักจังระวังรถนะลูก ตัวเท่าไหร่นี่เอาเสื้อตัวสั้นพี่เกใส่ทำงาน จาไม่กล้าเลยสี
อยากได้อันนี้แม่มาดู
ไปดูเลยดูเลยนี่เกงนี่เสื้อใส่ทำงานได้สั้นๆ อ้าวโอ้โหหลักกิโลจิ๋วนะ
เพื่อนให้เพื่อน100 ล้านคนเลย
จิ๋วมากเลยเท่านิ้วโป้งเป็นอะไรอะเป็นแมกเนต
เพื่อนทุกคนเลย
นี่อะไรหลักกิโลไหนอ่านหน่อย ปีล็อกนะปีล็อกอยู่ถัดจากนี้ไป 2 กิโลนี่ตรงนี้อิต่อง
ให้เพื่อนอันไหนดีอะ
อิต่อง อ๋อเป็นของจุกจิก สติ๊กเกอร์ กางเกงตัวละ180 บาทน่ารักจังเลยชอบชอบชอบ เอาตัวนี้แหละ จะไม่กล้าเชียวสี นี่อะไรกระโปรงเหรอ เสื้อเอากางเกงขายาวเอาขานี้ดีกว่า ตัวนี้นะ มีทองด้วยทอง ทอง หยก อะไร ยกเรื่องแสง อ๋อ ไปค่ะถ่ายอะไรใคร ร้านอาหารเยอะเลย อะไรกุ้งแห้งอันดามันปลาหัวยุ่งปูทะเลอันดามันนี่ตู้ไปรษณีย์ยังเก่าแล้วนะ สนิมขึ้นแล้วมีเปิดใช้อยู่ไหมอ๋อนี่ไปรษณีย์นี่เอง คงยังทำการ ขนมไข่เต่า ทอดร้อนๆกินกับสายฝน ไข่เต่าบ้านอิต่อง 40 บาท 40 บาทค่ะกินนะ เจอไข่เต่าเป็นไม่ได้ กินกันใหญ่ โอเคไปเดินขอบคุณค่ะ พี่เกดจะซื้ออะไรมีพระด้วยพระ พุทธรูป เอาไปตอนนอนไปที่โรงแรมไหมฮะ พระไม่มีหน้านักเกตอ๋อพระอุปคุต พระเอียงขึ้นดูพระจันทร์ ผู้พิชิตเนินเขาช้างศึก399 โค ขับรถนะ เหมืองปิลา399นี่ไม่ใช่เลขถนน399คือโค
อยากได้สายสาย
อ๋อบัวลอยที่นี่มีบัวลอยเดี๋ยวค่อยกินตอนเย็น ข้าวไข่เจียวไข่กระทะ ข้าวผัดหมูผัดปลาเค็ม คนเริ่มเยอะคนเริ่มเยอะฝนเริ่มตก ตากล้องบอกสวยจังเลยมุมนี้ เดินเข้าไปในเหมืองปีล็อกดูแล้วกันไม่มากลูกสวยอยู่ยังสวย
จะไปโรงแรมอ่ะ
โรงแรมยังไม่เปิด
ได้เปิดยัง
ใกล้แล้ว โอ้หมอก เหมืองปีล็อก เขามีสถานที่ท่องเที่ยว เที่ยวกับอากาศเย็นๆในเมืองสายหมอก น้ำตกปีล็อกเรือนรับรองปลาคาร์ฟเรือนนี้อุปกรณ์ทำแร่ลูกออสยักษ์พัสดุเหมืองแร่อ๋อไปตามทาง
ไปไหนอ่ะ
ไปสะพานหินเรียงกันเลี้ยวซ้าย ตรงไปไปดูลูกออสยักษ์
ไม่อยากไป
อ๋อสะพานนั้นสวยเลย
สะพานที่เขาไปผูก
ตรงนู้น สะพานผูกไม้อยู่ตรงอ่างน้ำตรงนี้เป็นเมืองปีล็อก มาดูเลยตรงนี้มีน้ำตกลูกยืนทำอะไรถ่ายน้องหมาเหรอนี่เป็นพี่จองกับคันแล่นเหรอนะรักหมากันเนี่ยฮะ หมา ไปแล้วนะหมาอยากกินข้าวแล้วสิ ไปวันหลังต้องพกอาหารหมามาด้วยเป็นคนรักสัตว์ ไปเดินมาโอ้ต้นไม้สีเหลืองสวัสดีวันจันทร์ อ้าวสวดมนต์ดีกว่ารอบนึง ขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตาน้อมนำภพภูมิต่างๆทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุนะคะ มาร่วมสวดบทพระมหาจักรพรรดิกันค่ะ อุ้ยปลาคราฟดูปลาคราฟก่อนเดี๋ยวสวดโอ้สีแดงขาวสวยเลย ห้ามให้อาหารปลาโอเค ไม่ได้ให้หรอกเพราะเราไม่ แค่เอาชุดมาก็เต็มรถแล้ว
โทรศัพท์
โอเคสวยเลยอ้าวสวดมนต์ป้ามาสวดมนต์กันด้วยกันนะ โอ้น้ำลึกอยู่ นะโมพุทธายะ สาธุนะคะโอ้โหน้ำใสมาก สวยดีนะ แต่ห้ามลงไปกลัว โอ้ ใสอะไรขนาดนี้ โอ้ หรือว่ามันเพราะเป็นน้ำเหมืองฝนตกนะเนี่ยแต่น้ำก็ยังใสอยู่ เอ๊ะเดินเข้าไปได้ไหมเนี่ย ไม่มีป้ายนะ โอ้โหอากาศเย็นสบาย อ๋อเสียงนกเต็มเลยโอ้น้ำ อ๋อหรือว่าน้ำจากป่านะ โอ้น้ำไหลเยอะเลยสุดแล้วมั้ง อ๋อมีทางอยู่แหละ เราควรจะเดินไปไหมแต่คน ควรจะเดินไปไหมเนี่ยเอาเป็นลำธารเหรอ โอ้สวยเลย น้ำเย็นไหมพี่ เย็นนะไปเดินไปตรงสะพานดีกว่า น่าจะสุดแล้วล่ะ เขาจะมีอุปกรณ์ทำแร่อยู่ข้างในแล้วมั้งไม่รู้ดิ ไปทางนี้ดีกว่านะ ไปโอ้โหพี่ดูน้ำใสมากลูก ใสมาก ตอนน้ำท่วมที่เราละพาวันน่ะอย่างนี้เลยลูกแม่กลัวมาก
ทำไม
น้ำใสแล้วเห็นต้นหญ้า หลังจากนั้นมาตาก็โบกปูนทับเลย อ๋อสวยจริง ชอบไหมที่รัก กี่เปอร์เซ็นต์100ชอบสุดๆ 101% โอ้มีทีท่าว่าจะได้มาอีกแน่เลย พ่อชอบมากเดี๋ยวพ่อจะพาพี่มาอีก
ปลาจิ๋ว
ฮะ
ปลาจิ๋ว
ลูกปลานั่นเองไหนลูกออสยักษ์เห็นเขาเขียนลูกออสยักษ์ไม่รู้อยู่ตรงไหน ปลากินมาหมดแล้วพ่อบอกปลากินมาแล้วลูกออส bye bye โชคดีนะนะโมพุทธายะพ่อบอกจะมาอีกมาไหมลูก น้อง
ถ้าสวยแบบนี้มาอีก
ฮะ
เนื้อแก
เรามาหน้าฝน
ต้องมาหน้าร้อน
หน้าร้อนไม่มีอะไรเลยลูกร้อน
ไม่
นี่หน้าหนาวไปเดินไปดูสะพานไปสะพาน โอ้โหคุณพ่อชอบ101% โอ้โหลึกเลย สบายไหม น้ำลึกเลย
แบตเหลือเท่าไหร่
น้ำลึกเลย โอเคใบบอนหมดแล้วมั้ง น้ำกลิ้งบนใบบอนหมดแล้วไปดีกว่ามา ไปทางนู้นตลาดเมื่อกี้ที่บอกว่า ส่วนใหญ่ขายแต่ของแบบ พม่านะ ฮะ ปลาลูกปลาทองอู้สีทองตัวเดียวเลยปลาเลยล่ะ ปลาเทวดาเหรอปลาคราฟปลาสีทองในหมู่ปลาสีดำ สวยเลย ว่ายไปไหนละหลงฝูงสิ อ๋อมีสีส้มอีกอันหนึ่ง อีกตัว เข้ามา อะไรอ่ะอ๋อเนี่ยไม้ มาตรงนี้เหรอไม้อ๋อนี่ไง เราต้องวาดอะไรถึงจะสวย โอ้พี่วันน้องลานยังไม่มาเลยยังอยู่สุดนู่นเลย บายบายพี่วันน้องลานเห็นกันไหม พี่วันน้องลานสงสัยน้ำบนใบบอนหมดแล้ว เดินมาเลยเดินมาเลย เราอยู่ที่ไม้นี้ สะพานไม้ ไหน ตรงไหนตรงไหนพี่จองพี่จอง คันแล่นคันแล่นโอ้โหต้องสีขาวๆไหม สวยเลยสาธุขอให้ทุกคนสมหวัง อ้าวตลาดอิต่องใช่ไหมอ่านว่าตลาดอิต่อง ตลาดเริ่มตอนเย็นนะมีถนนคนเดินด้วย อากาศงี้คนก็เริ่ม เปิดร้านขายของเยอะขึ้นนะมีร้านหม่าล่าก็มีร้านไส้กรอกก็มีนะ โอ้โหสวยเลยอ่ะบรรยากาศแบบสบายสบาย
ที่หนูไม่ได้วาง
อะไรนะลูก เขาแปะที่ไหนลูก
ไม่ได้นะ
ฮะ
ไม่มีหรอก
หนูหาคนที่เขามาเมื่อวานเหรอลูก ไหนเอ่ยหาสิ
ไม่มี
คนไหนเออมันเยอะลูกดูไม่ออกหรอก บูบู
อยากได้
สวัสด
อ่ะ
ี
บูบูสวัสดีบูบู
มีบูด้วยบูบูมาถึงที่นี่แล้วที่นี่ที่ไหนนะ ที่นี่ที่ไหนนะอิต่องมาถึงอิต่องแล้วอ่ะ โอ้โหยังไงเราก็
น่ารักดีตัวเท่าไหร่
หนีไม่พ้นบูไม่ชอบไม่ชอบ
30 เหรอ ใช่ค่ะมันเรืองแสง
เรืองแสงด้วย สวัสดี
บูเรืองแสง
เอาละตัวนี้น่ารักเดี๋ยว
โอ้ยน้องหมา หนาวไหมเธอน้องหมา
อยากได้
ลดอีกกระเป๋า
ฮะ
ลดอีก
เขามาไกลเขามาไกล ไปซอยลัด ไปที่จอดรถไปที่โรงเรียนนะ จากตลาดซอยลัด โอ้สวยเลย สวยทุกจุดเลย เดินไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวก็จะขึ้นไปสุดเอง โอ้โห ห้องพัก นี่ไงจ๊ะ ถึงแล้ว นี่โรงเรียน ที่นี่เหรอ ไหนครูแซม
เราพักห้อง P4
P4 ไปโอ้เนี่ยห้อง6คนเต็มโรงเรียนเลยจ้า <laughs> คนเต็มโรงเรียนเลยนี่แหละโรงแรมของเรา <laughs> จอดรถอยู่บนนั้นอ๋อแค่นี้เอง อ้าว โอเคเดี๋ยวหาห้องก่อน โอ้มันเหมือนที่ผู้ประสบภัยเลย โอเคค่ะ อ๋อโอ้โหหมอก ห้อง PC เหมือนที่ประสบภัยเลย <laughs> ค่ะชั้นป.3 <laughs> ขอบคุณค่ะ8คน ได้
โอ้เด็กป.3 ได้นอนห้องป.3
โอ้ยินดีด้วยมีกุญแจไหมอ่ะ อ๋อโอเค
พี่วัน
ค่ะค่ะได้ห้องเนี่ยห้องเตียงไหนก็ได้หนูเลือกเลยไป โรงเรียนของเราน่ะอยู่
รองเท้าข้างนอก
คนครูใจดีทุกคน สาธุค่ะ โรงแรมของเรา โอ้ไม่ต้องแย่งกันลูกโรงเรียนของเราโอ้คนเต็มเลยตอนแรกนึกว่าน่ากลัวนะแต่ก็คนเต็มเลย เหมือนสถานที่ผู้ประสบภัย <laughs> ไม่ต้องมีแอร์นะวันนี้หนาวแล้วค่ะเดินเข้ามามีปลั๊กไฟด้วยเย้ เย้ อ้าวได้เวลาแล้วป.3 ทำอะไรกันอยู่ป.3 อ้าวได้เวลาไปเดินไปเข้าแถวเคารพธงชาติ เดินไปเลยลูก อ้าววันนี้อากาศดี เข้าแถวค่ะไป
แม่ชาวโน้นใหญ่
เคารพธงชาติโอ้โหเธอเท้าโตเด็กตีนโต
เฮ้ย เราแค่ใส่
ธงชาติอายืนไปยืนหน้าแถว
ที่อยู่หน้าสิ
มานี่มานี่ วันนี้คนมาเยี่ยมโรงเรียนเยอะเนี่ย ไทยรวมและเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกส่วนอะไรน้องหมาอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งหมด อายาบทหนึ่งบทหนึ่งรอบหนึ่งรอบ ไป
ครบแล้วสามที่
เมืองในสายโอข้างในนี้ยังมีอยู่นะยังมีเต็นท์ให้กลางนะ โอ้โหไป ช่องมิตรภาพ เนินช้างศึกและช่องอะไรเนินเสาธงไปค่ะ ฮะ3 คน 70 8 คน800 บาท
แต่นั่ง
อ๋อนั่งอัดโอเคเราเหมารถแล้วนะเรา8 คนแล้วแหละ ยายนั่งหน้าแล้วไปค่ะไป3ที่โอ้ยคนล้นหลามเลยหรือว่ามันเป็นวันหยุดก็ไม่รู้อ่ะ โอ้อากาศดีเลยแต่ว่าเฉอะแฉะเล็กน้อย
ขับดีๆนะเดี๋ยวหัวจะไปโขกทางก็จะไปโขก
ที่บ้านพักเราไฟดับอ๋อมาทางเมืองปิล็อกนี่เอง ขับเข้าไป โหเมืองในสายหมอกจริงๆเลยนะอีต่อง เหมือนที่นั่นเลย ภูลมโลยเลยจากกิกมศูนย์ขึ้นไปนะ อ๋อขึ้นไปที่จอดรถของเรา
ใจช่วงเวลาที่ต้องการ
โอ้ยิ่งลึกก็ยิ่งมีโรงแรมอ่ะ
ข้างบนมีที่พักด้วย
เออเยอะมาก โอเครถสวนเลนเดียวมา หันไปทางนี้ดีกว่านั่นไงวัดพญานาคพันอยู่บนเสา โอ้หลายเสียนเลย2 4 6 7 7เสียนเหรอ สาธุค่ะ
มีทุกที่เลย
มีวัดเยอะนะ
นี่ห้องพักนี้ขึ้นเต็มทุกที่เลยนะ
ฮะ ห้องพัก เต็มนะคะเต็มทุกพื้นที่ เรา ได้มาเพราะเขาแคนเซิลนะเราก็เลยมา เลยได้มา ปุบปับทริปอีกแล้ว
ยายส่องไฟไปอย่างนั้น
มองอย่าง
โอ้ยซิ่งมาเลยพี่ โอ้ยระวังเปียวพี่ระวังหน้าโดนเหล็กนะลูก
หมดสวยนะคะ
เปิด7 ปิด7เอ้ยเปิด7 โมงปิด5 โมงนี่จะ5ก็ยัง นับพอดีเวลานะ
พ่อจะตก
ไม่ตอบว่าจับหมด ตอนโอยสายสัมพันธ์ไทยเมียนมาเขตสุดเขตประเทศไทยตรงนี้เหรอ แล้วเข้าไปเนี่ยเหรอหรือว่าให้ยืนแค่กั้นไม้สีแดง ห้ามบินโดรนห้ามบันทึกภาพอ้าวถ่ายไม่ได้เหรอโอเคห้ามทิ้งขยะโอเค เดินเข้าไปบ๊ายบายโชคดีนะแล้วเจอกันในอนาคต โชคดี ลาก่อย โชคดีเขาให้เข้าเหรอ เขาให้เข้าไหมตกลง โอ้ลมแรงมากช่องเขาขาดเหรอ ระวังหล่นนะลูกข้างหน้าเป็นประเทศพม่าแล้ว
ที่จับ
ใช่ไปดูเลยประเทศพม่าเป็นยังไง ขึ้นไป10 เมตร เนินเสาธงคู่ ถ้าข้ามไปก็เป็นพม่านะ อันนี้ฝั่งไทยอยู่ เขาบอกว่าให้ถ่ายมาทางไทยอย่าถ่ายไปทางพม่านะครับ โอเค เหนื่อย ถึงแล้วพม่าบอก10 เมตรไม่ใช่100 เมตรละมั้ง ไม่ใช่พม่าบอก พี่คนขับรถบอก โอเคเห็นลานแล้ว เราต้องปิดก่อนเดี๋ยวเราถ่ายเข้ามาทางประเทศไทย ท้องฟ้าของพม่า ถ่ายที่ท้องฟ้าพม่าก่อนนะ โอเคเสาธงคู่ไหน อันนี้หนึ่ง มีธงเดียว เหนื่อยอยู่ โอ้ ธงบกสะบัด พุบพับพุบพับ เอาถ่ายเข้ามาทางไทยแล้วท้องฟ้าเมืองไทย ตอนนี้ ลมแรง ท้องฟ้าเป็นสีขาวหมอกชุยชุย อ้าวขึ้นมากัน คุณคือผู้พิชิต เสาธงกู้ ฝนตก <laughs> ฝนตก ใส่ฮูดลูกใส่ฮูด ใส่ฮูด ร่มอยู่ในรถ
ไม่เคยเอาร่มมา
อ๋อ
ไปเถอะไปเถอะโอเคไปอยู่กับน้าปอน ไหนชูธงซีที่รัก ธงพม่าไอ้ธงเมียนมา ไปจ้าฝนตกแล้วไปเถอะไปเลย อ๋อโอเคไปลงค่อยลงเลยฝนตก ไหนขอดูตุ๊กตาสิ ดูคิมมอนหน่อยคิมมอน
อะไร
คิมมอนขอเอียงแล้วคิมมอนเอียง
พี่ไปดู
ไปอีกคิมมอนไปเถอะ โอ้ฝนตกไปไปไป ล่มเอามาแต่ว่าอยู่ในรถ ว้า ใครจะไปรู้เมื่อกี้ฝนไม่ตกเลย ลมพลิกเลยเป็นไงมั่งเกือบเปลว ฝนตกแรงมากเปียกกันทั่วหน้าที่นี่ที่ไหนนะ เนินเสาธงใช่ไหม
กลับได้กางเกงเปียกแล้ว
ฮะแกเปียกแล้ว
เมื่อเสียงอย่าง
ฝนไล่ฝนไล่ ทุกคนกางร่มดีนะเอาร่มมา
ถ้าไม่เอามา
แฉะกว่านี้ลูก
พ่อกับแม่ผมไป
เออ
เสื้อกันฝน เสื้อกันหนาวนักเกียรติจะกลาย
เอาตรงนี้มีธงพม่าธงเมียนมาอยู่ตรงนี้
เป็น เสื้อเปียกหมดแล้ว
ธงเมียนมา
แม่เขาบอกไม่ให้ถ่ายไม่ใช่หรอ
ถ่ายตรงนี้ฝั่งไทยไม่เป็นไรหรอกถ่ายแค่ธงไปแล้วไปที่สุดท้ายที่
เนินช้างเผือก
ไม่ใช่ <laughs> ที่ไหนนะ
เดินทั้งคืน
เนินช้างศึกช้างเผือกต้องให้เจ้าหน้าที่พาไปมันนักเกตเคยไปแล้วสวยสวยมาก
ต้องเดินป่าเข้าไปแล้ว
กี่วันกี่วัน
อยากดูช้างเผือก
หนึ่งคืนก็ได้ไม่หนึ่งคืนนอนกลางเขา
หนึ่งคืนโอเค
อยากดูทางช้างเ
ทางช้างเผือกไม่เห็นหรอกวันนี้ แดดฝนฟ้าปิดนะ